สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับการ ทำ เป็นกิจกรรมเช็คชื่อนะครับเนาะ ก็อันดับแรกเมื่อเราเข้ามาที่รายวิชาของเราแล้วนะครับ ก็ให้ไป เปิดนะครับตรงนี้ครับ edit mode นะครับอยู่ทางนี้นะ edit mode ตรงนี้นะครับ เปิดนะครับ มันก็จะสามารถเพิ่มกิจกรรมหรือเพิ่มแหล่งข้อมูล ได้ใช่ไหมครับ แนะนำว่า เช็คชื่อเนี่ยนะครับให้ไปอยู่ใน section ในหัวข้อทั่วไปนะครับ หัวข้อบนสุดนะครับ เพราะว่าหัวข้อบนสุดเนี่ยมันจะ ไปอยู่ทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะ เป็นหน่วยไหนนะครับ มันก็จะไปอยู่ ทุกหน่วยนะครับ เราก็มาที่นี่เลยครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม เป็นกิจกรรมเช็คชื่อนะครับ เพิ่มกิจกรรมปุ๊บ นะครับ มาที่เช็คเวลาเรียนนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็นะครับเราสามารถนะครับเขียนคำอธิบายเพิ่มไปได้นะครับ ตรงนี้อย่างเช่น ถ้าเราตั้งค่าว่าให้ นักเรียนสามารถ นะครับสามารถเช็ค ชื่อ เองได้ นะครับ ก็สามารถเขียนตรงนี้ หรือถ้าอยากให้มันแสดงให้เห็นนะครับ ก็ พอนักเรียนเขาเห็นตัว เช็คเวลาเรียนนะครับ มันก็จะมีข้อความนี้ขึ้นมานะครับ คะแนน มีการเก็บคะแนนไหมในการเช็คชื่อสมมุตินะครับ ถ้าเก็บคะแนนสมมุติว่า 10 คะแนน ก็ใส่ 10 คะแนนไปนะครับ แล้วก็บันทึกและแสดงผลเลยนะครับเซตแค่ จริงๆแล้ว ใส่แค่หัวข้อนี้นะครับกับคะแนนนะครับแต่ถ้า ไม่ได้ใส่คะแนนตรงนี้เนาะนะครับ ก็คลิกว่าไม่มีนะครับได้นะครับ แล้วก็มาบันทึกเลยนะครับ อันนี้นะครับ เขาเรียกว่าการ สร้างหัวข้อนะครับ เอ๊ะมันเป็นหน้าตามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปที่รายวิชาของเราใหม่นะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้รายวิชาของผมคืออันนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะ โผล่ขึ้นมาแล้ว นี่เป็นหน้ากากมันใช่ไหมครับ เป็นหัวข้อมัน ถ้านักเรียนจะเช็คชื่อนะครับ เขาจะคลิกที่เช็คเวลาเรียนแบบนี้นะครับ แต่อันนี้มันเป็นหน้าตาของคุณครูนะครับ หน้าตาของคุณครูยังไม่เสร็จนะครับ เช็คเวลาเรียนไอ้นั่นคือเมื่อกี้คือเราทำแค่ตัวหน้ากากมัน เรายังไม่ได้ทำข้างในมันนะครับ ข้างในมันหมายถึงว่า อ้าววันนี้ มันห้องอะไรนะครับ วันจันทร์เนี่ยมันห้องอะไร วันอังคารมันห้องอะไร คาบอะไร เราต้องมา ตั้งตรงนั้นอีกนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ เขาเรียกว่าการ add session add session หมายถึงว่าถ้าใน ใน1เทอมนะครับเราเรียนทุกวันจันทร์คาบเอาสมมุติว่าคาบ3คาบ4นะครับทุกวันจันทร์เลยเรียนคาบ3คาบ4นะครับ ห้อง สมมุติว่าห้อง4/4/1เนาะเรียนทุกวันจันทร์นะครับคาบ3คาบ4เราต้อง add session เนี่ยก็คือเพิ่ม ครั้งนะครับเพิ่มครั้งที่จะเช็คชื่อครับ ครั้งที่1อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่2อาทิตย์ที่3อาทิตย์4ไปจนถึง อาทิตย์ที่20เนาะเราจะเรียน20ครั้งต่อ1เทอมนะครับ20ครั้งอ่ะเดี๋ยวเรามา ตรงนี้นะครับเนี่ย ผมยกตัวอย่างให้ว่าสมมุติว่าผมมีทับ1เนาะ ทับ1นะครับนะมีตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ add session นะครับของ ทับ1กก่อน ครับสวัสดีครับ เราคลิก add session นะครับ add session นะครับตรงนี้ เนี่ยเราเลือกเนาะเลือกทับ1เราเริ่มเช็คชื่อตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ สมมุติว่าเรา ไม่แน่ใจว่าเราเปิดเรียนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวขอดู เราเปิดเรียนตั้งแต่วันที่13อ้าวเราเริ่มวันที่13เลยแล้วกัน13นะครับ13พฤษภานะครับนะตรงนี้นะ13พฤษภา จากนั้นเขาจะถามว่า เราจะ คาบตรงนี้ครับ time เนี่ยก็คือคาบที่จะเช็ค คาบ3คาบ4 10โมง10นะครับ10โมง10ไปจนถึง12นาฬิกา อันนี้คือคาบ3คาบ4นะครับโอเคนะห้องทับ1เริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะฮะอันนี้นะเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ และช่วงเวลาที่จะให้เช็คชื่อ ถ้ายังไม่ถึงเวลานักเรียนเขาจะไปเช็คชื่อไม่ได้นะครับแล้วเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาปึ๊บ ให้มาคลิกที่ multi section นะครับก็คือว่าเราไม่ได้เช็คครั้งเดียว เราจะเช็ค ทุกวันจันทร์ใช่ไหมครับอ้าวตรงนี้แหละ ปึ๊บให้เราคลิกตรงนี้นะครับปึ๊บ ทุกวันจันทร์เอาคลิกเลยโชะ โชะ นะครับ จากนั้น repeat every ก็ให้ทำซ้ำทุกๆสัปดาห์ทุกๆสัปดาห์นะครับเนาะ ไปทำซ้ำไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ นะครับเราก็นับดูว่า20 ครั้งของเราเนี่ย ดูซิ20 ครั้งของเรา20 สัปดาห์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ตอนนี้สัปดาห์ที่ 17ละ18 19 20เสร็จวันที่ 23นะครับวันที่ 23สมมุติเนาะ ก็ปึ๊บ เลือกวันที่ until วันที่ 23 กันยายนนะครับ ตรงนี้อีก อนุญาตให้นักเรียนเช็คไหมนะครับก็คือหมายถึงว่า เขาจะเข้าไปเช็คได้ด้วยตัวเองนะครับก็จริงๆแล้วก็ ถ้านะครับ ถ้าเห็นหน้ากันอยู่แล้วนะครับก็ให้นักเรียนเข้าไปเช็คได้ก็สะดวกดีนะครับนะอันนี้ นะครับแต่ถ้าเขาไม่เช็คเนาะ เราก็ไปเช็คให้เขาได้นะครับโอเคคลิกปุ๊บ นะอนุญาตให้ไปเช็ค นะครับเลื่อนลงมาปุ๊บแล้วก็คลิก เพิ่มอย่าไม่อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับแค่ว่าตรงนี้คลิกเพิ่มปุ๊บ The session นะ period อ๋อเดี๋ยวผมไปตั้งไอ้ เปิดเวลาเรียนเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปตั้ง ตอนที่เปิด เรียนนะครับนี่ เดี๋ยวตั้งใหม่ให้มันเป็นวันที่13พฤษภานะครับเมื่อกี้มัน ไปตั้งแบบ ไม่สัมพันธ์กันเอาใหม่เนาะนะครับ ไปที่เช็คเวลาเรียนเดี๋ยว add session ใหม่ปุ๊บ ห้อง1นะครับ ตั้งแต่วันที่13พฤษภาคมนะครับ เวลาคาบ3คาบ4เนาะ ถ้าเราอยู่คาบไหนเราก็ตั้งช่วงเวลานั้นนะครับ มันจะทำให้นักเรียน ไปเช็คชื่อในเวลาอื่นไม่ได้ multi session ให้ทำทุกวันจันทร์ เมื่อกี้บอกแล้วเราจะทำ4/1เขาเรียนคาบ3คาบ4ทุกวันจันทร์ นะครับให้ repeat 1สัปดาห์นะครับไปจนถึงเมื่อกี้วันที่23เนาะที่เรานับกันแล้ว23อนุญาตให้นักเรียนเช็คเวลาเรียนแล้วก็คลิกเพิ่ม ปึ๊บ ได้ละตอนนี้ ก็จะมีเห็นไหมครับ ทับ1กเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่เนี่ยให้เช็คชื่อละ เมื่อถึงเวลานะครับเมื่อถึงเวลาเนี่ยสมมุติว่า วันที่13เนาะ เมื่อถึงเวลา ปุ๊บนะครับตรงนี้ อันนี้มีนักเรียนอยู่1คนนะครับถ้านักเรียนเช็คเองเขาก็จะมีตรงนี้ขึ้นว่านักเรียนเช็คชื่อแล้วไอ้ตรงนี้มันก็จะถ้านักเรียนมาเขาก็จะคลิกตรงนี้เนาะ อันนี้ late นะครับ มันก็จะมี มาสายกับ absent คือไม่มานะครับอันนี้ แต่ถ้านักเรียนแบบเราอยากเช็คเอง เราก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก save นะครับเดี๋ยวลองดูนะ คลิกปุ๊บ ถ้ามีการเช็คชื่อแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่เช็คแค่หนึ่งคนมันก็จะขึ้นนะครับ โอเคเนาะนะครับ อันนี้ แค่นี้ละเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปที่หน้าแรกของวิชาเรานะครับ แล้วเดี๋ยวลอง เปลี่ยนบทบาทเนาะให้เป็น นักเรียนดู นะครับปึ๊บ นะครับเป็นนักเรียน นักเรียนเขาก็จะเห็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมตรงนี้ที่ผมบอกว่าที่มันมีคำอธิบายข้างล่างนะครับ แต่ถ้าเราไม่ให้ไม่ได้เขียนไม่ได้ใส่อะไรก็ไม่มีอะไรนะครับคลิกเข้าไป นะครับ เดี๋ยวเราขอย้อน โอ้ ผมลืมไปว่าผมไม่ได้เป็นนักเรียนในห้อง4/1ด้วยนะครับ มันก็จะไม่เห็นนะครับแต่ต้องเป็นนักเรียน ในห้องด้วยนะครับ อันนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราทำแค่4/1นะครับ อันนี้ แต่ถ้ามีมันก็จะมีนะครับลิงก์ให้นักเรียนเข้าไปเช็คนะครับ อันนี้ โอเคนะครับ <laughs> ยาวหน่อยนะครับ ยาวหน่อย แต่ว่าถ้าทำไม่ทันเนาะเราก็หยุดนะครับวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็ค่อยทำแล้วก็หยุดวิดีโอไว้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ผมว่าทุกคนทำได้ครับนะเก่งอยู่แล้วทุกคนนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ